I know that you being gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong after the blood ran out. Don't wanna no one else.
นิสสันขับดี Channel by เซลตู่สวัสดีค่ะ วันนี้ตู่จะมารีวิว Nissan Navara นะคะ กระบะทำเงินกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีออปชันอะไรบ้างแล้วก็ราคายังไงบ้างนะคะ แล้วทุกคนอย่าลืมดูให้จบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมาให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
I know that you being gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong after the blood ran out.
และนี่ก็คือ Nissan Navara ของเรานะคะ รุ่น SL นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ แล้วก็เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,500 ซีซีนะคะ เทอร์โบแปรผันนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า 403 แรงบิดค่ะ แล้วก็มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะ เป็นแบบใหม่ที่เรียกว่า Interlock สีดำนะคะ กระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีรูระบายความร้อนได้ดีทำให้เครื่องยนต์เราระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ส่วนไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบไฮโดรเจนค่ะ ให้แสงสว่างได้ดี และก็ดวงขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ซีรีส์ยางของเขาก็คือ 205 R16 นะคะ ล้อจะเป็นล้อกระทะ และแต่เรามีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบล้อกระทะ สามารถเปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้นะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ และยังสามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าแบบสะดวกสบายง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรมาบ้างค่ะ
I know that you being gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong after
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในเขาก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีระบบแอร์ให้ด้วยนะคะ ปรับระดับความแรงของพัดลมได้นะคะ แล้วก็ปรับความเย็นของแอร์ได้เลยนะคะ และปรับทิศทางการออกลมของแอร์ได้นะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ และยังมี USB ให้ด้วยด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะคะ อัตราการทดเกียร์ดีนะคะทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ เบรกมือเป็นแบบสปอร์ตนะคะ และมีที่วางแก้วให้ด้วยแล้วตรงนี้เป็นที่พักแขนขนาดใหญ่เลยนะคะ วางแขนได้สบายเลย แล้วก็ข้างในสามารถใส่ของได้ และเขายังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านในให้ด้วยนะ มีทั้ง Type C แล้วก็แบบ USB นะคะ และช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์อีกที่หนึ่งด้วยนะคะ ต้องบอกว่าชาร์จแบตแบบไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเขายังมีตัว Airbag มาให้คู่หน้าด้วยนะคะ และพวงมาลัยก็จะเป็นแบบพวงมาลัยยุบตัวนะคะ ลดความรุนแรงการชนหน้าอกชนกับพวงมาลัยได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ถึง 6 ทิศทางเลยนะคะ ปรับได้ตามสรีระผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็กระจกของเขานะคะ จะเป็นกระจกแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ป้องกันการหนีบให้ด้วย และยังมีระบบล็อกความเร็วตามรถตาม ระบบล็อกรถอัตโนมัติตามความเร็วให้ด้วยนะคะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะ เป็นกระบะทำเงินที่ออปชั่นไม่ได้ธรรมดาเลยนะคะ ต้องบอกว่าทันสมัยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วกันนะคะ ตัวนี้ว่าเขาเล่นอะไรได้บ้างนะคะ เขาสามารถเล่นวิดีโอนะคะจาก USB ที่เราเซฟมาได้ แล้วก็จากมือถือเราได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นเครื่องเสียงนะคะ เสียงตรงนี้เราสามารถที่จะฟังเพลงจาก USB หรือว่าบลูทูธที่เปิดจากผ่านโทรศัพท์มือถือเราได้นะคะ และเรายังสามารถรับโทรศัพท์กดโทรเข้าโทรออกในนี้ได้เลยนะคะทำให้ผู้ขับขี่เวลาขับรถทางไกลก็จะปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ต้องยกโทรศัพท์มาคุยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อ ใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับหน้าจอเราเนี่ยค่ะ เพื่อจะดูพวกเกี่ยวกับเพลงบลูทูธหรือว่าพวก music ต่างๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ท้ายกระบะของเรามาพร้อมกับกระบะขนาดใหญ่ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายมีขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็มีเสาอากาศสั้นให้ด้วยนะคะ ที่เปิดประตูท้ายของเรากระบะท้ายของเราก็เปิดปิดง่ายนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เปิดปิดได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่บอกมาจากช่องนิสสันขับดี Channel by เซลตู่นะคะแต่เราจะมีแถมกันชนท้ายและบันไดข้างให้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือออปชั่นของตัว Nissan Navara King Cab SL ของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ น่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ และตอนนี้ก็มาถึงช่วงโปรโมชั่นพิเศษกันแล้วค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 9,999 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือน 9,595 บาทค่ะ หรือจะเลือกดาวน์อยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือน 8,900 บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งรถครบเลยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ลูกค้าที่มีสำเนารถเก่าของนิสสันนะคะ รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีกค่ะ 10,000 บาทค่ะ และถ้าลูกค้าท่านไหนแจ้งเรานะคะว่ามาจากช่องนิสสันขับดี Channel by เซลตู่นะคะ รับบันไดข้างกันชนท้ายไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยากสอบถามเรื่องยอดผ่อนเงินดาวน์สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0864020973 นะคะ เซลตู่นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนิสสันขับดี Channel by เซลตู่ไว้ด้วยนะคะ วันหลังมีคลิปดีๆ หรือโปรโมชั่นดีๆ จะมาแจ้งให้ทราบค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Keep me safe and never let this fade away. Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't cry. Lost in the city, both eyes wide, ran right through all my options. Can't seem to keep my eyes bone dry, got tissues in my pockets. I'm sensitive, probably wanna duck when I throw a fit. Been through some shit, with my heart on my sleeve, so it's hard to miss. Tell me that you keep me safe and never let this fade away. I'm hiding out so they don't see this part of me. Hiding out so they don't see this part of me.